คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 21 มีนาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ ลงสนามทั้งหมดแค่ 5 คู่เท่านั้นครับ และ 2 คู่เหมือนเดิมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับดวลกับนิวยอร์กนิกส์6โมงเช้าครับ และอีกหนึ่งคู่เวลาเดียวกันอินเดียนาเพเซอร์เปิดบ้านเจอกับบรุกลินเนตส์ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง 2 เกมการแข่งขันครับสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ โดยคู่แรกออร์แลนโดเมจิกเจอกับฮูสตันร็อกเก็ตครับ เปิดมาที่บวก 3.5 ครับ เป็นทางด้านเมจิกนะฮะ เป็นรองอยู่ 3.5 แต้มครับ และคู่นี้ผมให้ไปทางออร์แลนโดเมจิกครับ แต่สุดท้ายครับก็ทำไม่สำเร็จครับออร์แลนโดเมจิกไม่สามารถไล่ฮูสตันได้ทันครับ มีบางควอเตอร์ครับฮูสตันนำไปถึง 15-16 แต้มครับ สุดท้ายแพ้ไป 8 แต้ม ไม่สามารถกินราคาเปิดได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทเจอกับดีทรอยต์พิสตันครับ คู่นี้ผมให้ไปสกอร์ต่ำครับ แต่ไม่น่าเชื่อครับวันนี้สกอร์สูงแบบเหลือเชื่อครับ ทั้งสองทีมครับทำสกอร์รวมกันนะฮะ ก็จบไปที่สกอร์ 113 ต่อ 116 ครับไมอามี่ฮีทแพ้คาบ้าน สกอร์รวม 229 ครับ ก็วันนี้กราบขออภัยครับผิดพลาดไปทั้ง 2 คู่ครับหน้าช่อง NBA 222 วันนี้ครับ ก็มาแก้ตัวกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ 2 คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์วันนี้ครับ โดยคู่แรกครับชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับ ก็ลงเล่นตอน 6 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยเจอกับนิวยอร์กนิกส์โดยเจ้าบ้านชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับนำโดยลาเมโลบอลโจสกรีนดาควอนเจฟฟรีย์ครับไมล์บริดเจสแล้วก็มาร์ควิลเลียมส์ส่วนทีมเยือนครับมีไมล์แม็กไบรด์ครับมิเกลบริดเจสโจชฮาร์ตโอจีอนูโนบีและคาร์ลแอนโทนีทาวนิวยอร์กนิกส์รั้งอันดับ 3 ในสายตะวันออกส่วนชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตอยู่รองบ๊วยครับชาร์ลอตชนะ 17 แพ้ 51 ส่วนนิวยอร์กชนะ 43 แพ้ 25 นิวยอร์กนิกส์เองครับมี Offensive Rating ใช้ได้ครับ 116.6 แต้มต่อเกมครับซีซั่นนี้ทำสกอร์ได้ดีครับ แต่นั่นก็เป็นผลงานก่อนที่จาเลนบรันสันจะเจ็บครับ แต่อย่างไรก็ตามเทียบตัวรายชื่อผู้เล่นที่เหลืออยู่ครับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเจ้าบ้านคงจะสู้นิวยอร์กนิกส์ไม่ได้ในเกมนี้ครับนิวยอร์กนิกส์ยังมีทั้งคาร์ลแอนโทนีทาวและมิเกลบริดเจสครับ คิดว่าวันนี้ครับในเกมสำคัญแบบนี้ครับนิวยอร์กนิกส์เพิ่งจะแพ้สเปอร์มาด้วยในเกมล่าสุด คงจะเน้นเกมนี้แบบเต็มที่น่าจะบุกไปเอาชนะชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตได้อย่างน้อย 7 แต้ม ส่วนคู่ที่ 2 ครับอินเดียนาเพเซอร์ครับเปิดบ้านเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์เวลาเดียวกันครับ6โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการมาเยือนของบรุกลินเนสโดยเจ้าบ้านเพเซอร์นำโดยไทริสฮาริเบอร์ตัน เอนดรูเนมบาร์ตแอรอนเนสมิธ ปาสกาลเซียคัมและไมล์เทอร์เนอร์โดยผู้เล่นต้องเช็ควันต่อวันคือไทริสฮาริเบอร์ตันครับส่วนทีมเยือนบรุกลินเนสครับทีมอันดับ 12 ในสายตะวันออกนำโดยเดียนโจโลรัสเซล คีออนจอห์นสันเซียเร่วิลเลียมส์เทลดอนวอตฟอร์ดและนิโคลัสแคลกตัน โดยบรุกลินเนสมีตัวเจ็บคือทางด้านคาเมรอนจอห์นสันครับ power forward ตัวหลักของทีมครับ ส่วนเพเซอร์เองค่อนข้างพร้อมครับก็รอเช็คแค่ไทริสเท่านั้นครับผลงานในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเพเซอร์ดูดีกว่าชัดเจนครับแม้เกมล่าสุดเพเซอร์จะเกือบเอาตัวไม่รอดตอนเจอกับดัลลัสแมฟเวริกครับแต่เกมนี้ผมมองว่าด้วยตัวผู้เล่นและการเล่นในบ้านต่ออีกหนึ่งเกมครับชัยชนะและโมเมนตัมของทีมครับน่าจะกลับมาได้ในวันนี้ครับ8แต้มวันนี้เป็นราคาค่อนข้างแพงครับแต่คิดว่าเพเซอร์ครับน่าจะข้ามฟากที่ราคานี้ได้ยังคงเชื่อใจทางด้านอินเดียนาเพเซอร์เจ้าบ้านในวันนี้ทัศนะจารย์เจ2คู่ 21 มีนาคม 2025 คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับเจอกับทางด้านนิวยอร์กนิกส์แม้เกมล่าสุดนิวยอร์กนิกส์จะผลงานไม่ดีครับแต่ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับรายชื่อผู้เล่นที่เหลืออยู่ก็ดีพอที่จะทำให้ปราบทางด้านชาร์ลอตได้อย่างน้อย 7 แต้ม ส่วนอีกหนึ่งคู่อินเดียนาเพเซอร์ครับเจอกับบรุกลินเนสถ้าไม่แผ่วเองในช่วงควอเตอร์ที่ 4 มองว่าเพเซอร์ครับมีโอกาสชนะบรุกลินเนสได้ครับเป็นตัวเลข 2 หลักในเกมนี้ครับยังคงเชื่อใจไทริสฮาริเบอร์ตันและลูกทีมครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ